สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมา รีวิวปืนจอห์นวิกวิธีการใช้ ปืน นะครับ ปืน เอส ที ไอ ส่งจองส่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเป็นปืนจอห์นวิกนะครับ นี่ครับเป็นปืนบีบีกันนะครับ ข้างหน้าผมนี่นะครับ เออนี่เป็น Combat Master ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เป็นปืนบีบีกันครับทอมาแบบปืนจริงใช้กระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า ลูเกอร์พารานะครับ แล้วมาแล้วผมจะมาก่อนทำอะไรต้องเคลียร์ปืนให้เรียบร้อยตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับ นะครับ ปลดแมกกาซีน แล้วก็ ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ไม่มีลูกกระสุน ปืนจงปลอดภัยนะครับ ครับ นี่ครับเป็นปืน Combat Master จอห์นวิท เอส ที ไอ นะครับ เป็นปืนบีบีกันนะครับ ส่วนแมกกาซีนผมก็ได้มาจาก ตัวเอามาจากตัวปืนครับ ส่วนอันนี้ แมกกาซีนอันนี้เขาก็แถมมาให้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราเวลาถอดประกอบปืนกระบอกนี้ดูนะครับ นี่ครับ ดึง ดึงไปครับให้ ให้รู ตรงร่องนะครับ แล้วก็ บิดออกมา เอาคันสไลด์ออกครับ แล้วก็ สไลด์ดึงไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ก็แยก โครงปืนกับสไลด์นะครับ มาดูที่ ตัวชุบบนนะครับสไลด์ เห็นไหมครับตรงเฟืองจะมีปรับ hop up นะครับ ปรับขึ้นก็เหินขึ้น ปรับแล้วก็มุดลงนะครับ สามารถปรับ สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เป็น hop up ปรับได้นะครับ เหินขึ้นกับมุดลงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าจะเป็น ท่อเป็นทองแดงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเวลาใส่กลับ ให้ ให้ตรงรางเฟรมปืนนะครับ แล้วก็เอา สไลด์เสียบเข้าไปตรงเดือยนะครับ ให้เข้ากับตรงเดือยนะครับ ให้ตรงรูนะครับ จากนั้นก็เอา คัน คันค้างสไลด์มาใส่ ปุ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ปืนกระบอกนี้ เหล็กสตีลทั้งกระบอกนะครับ ทำมาจากเหล็กสตีลนะครับ เอาละครับ วิธี การใช้งานวิธีเติมแก๊สวิธีเติมกระสุนนะครับ นะครับ วิธีการเติมแตเติมแก๊สนะครับ คว่ำลงนะครับ คว่ำลงปุ๊บ เดี๋ยวขอ นี่ครับ ขอตั้งขึ้นหน่อย วิธีการเติมแก๊สนะครับ ในแมกกาซีนก็ต้อง คว่ำขึ้น ไอ้คว่ำลง แล้วก็ นี่เห็นไหมครับ นะ นะครับ นี่คือการเติมแก๊ส นะครับ คว่ำลงแล้วก็ เติมแก๊สไปอย่างนี้ครับ ไปแบบนี้ครับ ห้าถึง หก วินาทีครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ผมใช้แก๊สกินแก๊สกระป๋องเล็กนะครับ นี่คือกระสุนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่กระสุนในแมกกาซีนนี้เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ครับ เราจะเติมกระสุนนะครับ ใครมี speed loader จะโหลด จะโหลดได้รวดเร็วครับ บีบลง แล้วก็เอา กระสุน หยอดลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ไปข้างหน้านี้นะครับ กระสุนจะเข้ามาตรงนี้นะครับ หรือจะเติมทางปากแม็กก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเติมทางปากแม็กก็แล้วกันครับ เติมด้วยมือครับ นี่ครับ เองนะ เดี๋ยวออกมาก่อน นี่ครับ เราจะเติมด้วยมือ นี่ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้มันเรียงสลับฟันปลาอย่างนี้นะครับ ครับ เราใส่ด้วยมือทำปากแม็กนี่แหละครับ นะครับ อ่า เอาครับ ผมใส่ไว้สิบนัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับแมกกาซีนผมใส่ไว้แค่สิบนัดเองครับ เดี๋ยวจะเราจะไป ยิงกันข้างบนเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ผมจะชักยิงเร็ว ครั้งสิบนัดที่ใน ในปืนกระบอกนี้ครับ ยอมจะชักยิงเร็ว รัวสิบนัดไปเลยกันนะครับ เริ่มครับ นี่ครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับท่านผู้ชม นะครับ ยิงไม่มีปัญหาไม่มีแจมอะไรเลยครับ ยิงได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะไป บำรุงรักษาปืนกันต่อนะครับ เอาละครับ นี่คือปืนที่ผมหลังยิงไปแล้วสิบนัดในแมกกาซีนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เรามี ซิลิโคนดูรักษาดูแลรักษาปืนครับ คือกระป๋องนี้ครับซิลิโคนรักษาปืน ของมิสเตอร์สเปรย์แมนนะครับ นี่ครับ เราจะทำการรักษาเอา ปืนบีบีกันไว้นะครับ ผมจะขอ ถอดแม็ก นะครับ ครับนี่ครับ ถอดแมกกาซีนออกมาครับ ลดสไลด์แล้วก็ ร่างกายทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถอดประกอบก็ ที่อธิบายที่แล้วนะครับ ให้มันลงล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็เอาคันค้างสไลด์ออกแล้วก็เอา สไลด์ดึงหน้านี่ครับ นี่ครับ ตัวรางเฟรมปืนจะเสียดสีกับสไลด์นะครับแล้วก็ต้องฉีดด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะฉีดกันเลยครับ โดยกระป๋องนี้นะครับสเปรย์ซิลิโคน นะครับ เราจะฉีด ตัว รางตรงเฟนปืนก่อนนะครับเป็นตัว เสียดสีกับสไลด์ปืนนะครับเราจะฉีดครับนี่ครับ นี่ครับฉีดได้หมดครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเราจะฉีด กระบอกสูบนะครับนี่ครับ ไปครับ ตรงยางฮอปนี่ด้วยครับ นี่ครับเราฉีดไปเลย ไม่ต้องกลัวหมดนะครับ ฉีดไปทุกส่วนของปืนได้เลยครับ แล้วก็แมกกาซีนหลังจากใช้งานเล่นแล้วแล้วก็ฉีดตรงปากแม็กตรงยางเนี่ยนะครับ นี่ครับ ที่กดปล่อยแก๊สนะครับ แล้วก็ที่เติม วาล์วเติมแก๊สนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการขั้นตอนเล่นปืนบีบีกันนะครับ เอาละครับ เอานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ มีคลิปปืนแบบไหน ผมจะทำมาให้ดูกันทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ